มารีวิวโซนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขยายได้นะครับ ขยายหุบได้นะครับ ขยายหุบได้เสียบเป็น ยู เอส บี นะครับ ขยายได้ยาวกว่านี้อีกนะครับ จริงๆว่าขยายได้ยาวกว่านี้ แต่นี้คือ test เอาแค่สั้นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อ่า
ยหายไป
volume อยู่นี่ครับ
คงคาที่กัน
นี่ volume นะครับ เบาเสียงได้เร่งได้นะครับ
ความทางหรือแม้รอยพันขวากน้ำใจจะข้ามไป กี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลา
รีเสียงนะครับ นี่ครับ นี่อ่าเร่งเสียงนะครับ
ยังคิดถึงเธอ
นะครับ
รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ
อ่า เดี๋ยวลองฟังเพลงนี้ดูนะครับ
อยากบอกทุกความรู้สึก ที่มี แต่ก็กลัวไม่เป็นดังหวัง
ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
แอบชอบเธอ แอบมองเธอมาตั้งนาน